น้ำท่าค่อนข้างสูงด้วยนะคะ
ทางอีสานก็ใช้ไม้ยาวๆนะ
ครับผม
ใช้ไม้ยาวๆเกาะเลย มัน
จะนิ่งกว่าใช่ไหมคะ
ประดู่ก็หัวหมวดตาลท้ายหมวดหนุ่มค่ะส่วนขุนศึกรามันหัวปุ้ยประดาทองแล้วก็ท้ายพี่ผันหน้าขาวนะคะ
ครับ ก็คนหัวคนท้ายของขุนศึกรามันก็พิจิตรทั้งคู่ ณัฐวุฒิมิตรมากหรือว่าปุ้ยประดาทอง
ประเด็นว่าวันนี้จะได้ปล่อยหรือยังเนี่ย จะได้เชียร์หรือยังตั้งใจจะเชียร์อยู่เนี่ย
ครับ
คืออย่างน้อยนี่ตามโปรแกรมของเราที่จะถ่ายทอดสดคือ16 คู่นะคะถ้าไม่นับรวมเที่ยว3
แล้วทางทีวี 5 HD ออนไลน์ตอนนี้แฟนๆบอกพร้อมนานแล้ว
ยังไงเพจว่ายังไงบ้างรายงาน
หลายคนก็ถามเข้ามาว่าร่องน้ำได้เปรียบกันไหมแต่ออกมาแล้วค่ะตอนนี้
มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า มาดูทองล่องน้ำแดงเรือเบิร์นคนกับรถอยู่ล่องน้ำน้ำเงินเอาละโว้ยเอาละโว้ยเปิดกันมาเปิดกันมาดูนะครับคุณศึกรามันคุณศึกรามันเปิดแล้วเปิดแล้วพายต่อหน้าพอต่อหน้าท่านนายกอบจเอาละโว้ยเอาละโว้ยท่านกำลังเด็กบอกว่าสู้หน่อยสู้หน่อยสู้หน่อยคุณศึกรามันเปิดกันมามาดูเปิดมาดูเปิดเอาละโว้ยเอาละโว้ยมันฉายแววละโว้ย
ดูสิว่ามาดูทองทีมงานจะไปมาดูทองเก็บความชอบทำและกำใจมาตั้งแต่ปีที่แล้วปีนี้จะทำได้ไหมจะทำได้หรือไม่ในเมื่อคุณสุกรามันคุณศึกรามันเรือนายกแจ๊บบอกว่าไม่ธรรมดาหนีแล้วโว้ย
เอาละโว้ยมาดูที่ว่าศึกของทัพไทยกับเรือจำนวนเรือจะหันกันล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงมาดูทองมาดูทองบอกว่าไล่บนไล่บี้ไล่กันยี่คุณศึกบอกว่าคุณศึกจะหนีมาดูคุณศึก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 โอ้ย ขอเสียงตบมือหน่อยครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับนักกีฬาทั้งสองทีมแล้วก็เสียงปรบมือเป็นกำลังใจขอบคุณครับ
ลำตัดหรือลิเกต้อง
ไม่ออกแล้วค่ะออก
มาเลยจ้า
ครับออกมากว่าจะออกได้เล่นเอาเก่งกันในสนามเก่งกันในสนามคู่นี้เจ้าแม่ประดูทองลงน้ำน้ำเงินเปิดเต็มที่แล้วเจอกับพุทธกรามันเหลือดีของบิ๊กแก๊สมาดูในร่องน้ำแดงเอาละเว้ยเที่ยวแรกพุทธกรามันไม่ได้ศึกไปเที่ยวสองเที่ยวสองประดูจะว่ายังไงประดูจะไหวไม่ไหวพอตอนนี้พุทธกรามันไม่อยากมีศึกแล้วเยอะไม่อยากจะยอมแล้วอยากจะรับรางวัลแล้วอยากจะรับถ้วยพระราชทานพุทธกรามันเปิดเต็มที่เปิดเต็มที่หัวไม้ได้เปิดหัวไม้ได้เปิดท้ายส่งท้ายส่งไอ้พันหน้าขาวส่งแล้วเว้ย
เอาละเว้ยจะส่งหนีพ้นหรือไม่พ้นในเมื่อจ่าบุญส่งสั่งจะไปประตูสองสั่งจะไปประตูสองบอกไล่บี้ไล่บี้จะทันไม่ทันทันไม่ทันไล่บี้อยู่กันไล่บี้อยู่กัน100 เมตรสุดท้าย
เอาละเว้ยมา
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรจะเสียครับไม่มีอะไรจะเสียเจ้าแม่ประดูทองเจ้าแม่ประดูทองรู้ตัวไปลองไม่ไหวแล้วปล่อยให้ขุนศึกรามันครับเรือจากจังหวัดปทุมธานีครับกระหิวขุนศึกรามันสบายสบายครับที่
เพชรนาวาพระนเรศวรค่ะ
ผิดความคาดหมายหรือเปล่าเนี่ยกระทิงแดงเข้ามาชิงเนี่ยผ่านรอบ
เดี๋ยว
ตัดเชือกมายังไงผ่านรอบตัดเชือกมายังไงกระทิงแดง
เขาบอกว่าฝีพายมาดีค่ะฝีพายกระทิงแดงนะคะผนึกกำลังกับพระนเรศวรมา
เขาล้มสิงห์ปทุมมาได้เขาถึงไม่ได้ชิงไงกระทิงแดง
เทพวัชรวิทย์ปอนำโชคก็ถือว่าเป็นซุ้มเรือบ้านกลางเรือในบ้านเรือท้องถิ่นเรือเจ้าถิ่น ปีนี้เขาแตะมือกับท่านบิ๊กแจ๊สนะครับมาเพื่อความสนุกสนานของพี่น้องชาวปทุมธานีและก็พี่น้องชาวเรือนะครับเนี่ยเทพวัชรวิทย์ปอนำโชค
ใช้ฝีพายชุดโคต๋องเพชรจีจ้าเมืองเลยนะวิกโยธินต่อตงแล้วก็สปปลาวเรียกว่าผสมผสานกันมาเลยทีเดียวค่ะ
รอบรองก็ชนะจันทวงศ์จากสปปลาวมานะคะเทพวชิรวิทย์
ชนะเรือจันทวงศ์มาครับอ้าว
มาแล้วครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับดูที่ว่าคู่ชิงถ้วยพระราชทานในประเภท40ไปผายกับลองน้ำแดงลองน้ำแดงกระทิงแดงเพชรนาวาพันนเรศวรอยู่ลองน้ำแดงแต่จะทำอะไรได้ไม่ได้ไหนเมื่อเทพวัชิรวิทย์ปอนำโชคลองน้ำเสมอเริ่มใส่แล้วเริ่มใส่แล้วดูที่ว่าใครดีใครอยู่ใส่หมดใครไปพ่อแม่หมาอะไรใส่ก็พยายามไหนเมื่อเทพวัชิรวิทย์เริ่มใส่เกียร์สี่ไล่บทไล่มีไล่ขยี้ขยี้ขยี้มาแล้ว
ขยี้ไรบทไรบีไรขยี้ตามสายตาลองน้ำสีน้ำเงินในน้ำที วัชรวิทย์ครับของสสเต่าเริ่มจะได้เปรียบเล็กน้อยที่กลางครับแต่ผู้กองตอนตะวันวัฒนาก็บอกไม่เยินไปเยอะไปน้องไม่ได้ต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างจับต่างคนต่างไปเริ่มจะกอดเลยแต่ว่าวัชรวิทย์บอกว่าตายอย่างนี้วัชรวิทย์จะไปแล้วแต่ที่อยู่กระทิงแดงกอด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 ได้แซงได้ไม่ได้
แซงได้มันระวังกระทิงแดงกันกอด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 ตีหมากระทิงแดงวัชรวิทย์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 เข้า เป็นไทย
อ้าวสักนิดสักนิดสักนิดเข้าเส้นชัยเรียบร้อยค่ะแล้วก็
เข้ามาแบบรักกันเลยนะคะ
โอ้โห จะมาจูจุกกันไม่ได้นะคะ เกือบไปแล้วนิดนึง
ต้องปรบมือให้ฝีพายจริงๆสำหรับการแข่งขันวันนี้ค่ะ
มาแล้วครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับเป็นคู่ชิงชนะเลิศในประเภท40 ใบไม้ถ้วยพระราชทานครับลองน้ำแดงลองน้ำแดงเหลือสอสอเหลือสอสอครับเทพวชิรวิทย์ปอนำโชคครับดูที่ว่าเที่ยวนี้อยู่ลองน้ำแดงจะหนีได้ระเบิดเถิดเถิงหรือไม่ไหนเมื่อกระทิงแดงกระทิงแดงเพชรนาวาพันนเรศวรลองน้ำเสมอตาโคตาเปิดตาโคตากันใครดีใครโยใครหมดใครไปพ่อแม่มาเท่าไหร่ใส่กันมาอย่างแล้วได้เมื่อลองน้ำแดงลองน้ำแดงเทพวชิรวิทย์ปอนำโชคหนีแล้วจ้า
หนีแล้วสอนสอนสอนสุภชัยนพคำบอกกระลุยเต็มที่เลยหนูไอ้หนูกองถ้วยพระราชทานสนามบ้านเราไว้ได้ว่าแล้วดูที่ว่ากระทิงแดงเพชรนาวากระทิงแดงเพชรนาวาจะกอดได้หรือไม่จะกอดได้หรือไม่เจอวัชรวิทย์เทพวชิรวิทย์สายแรงแซงแซงแซงหนีแล้วจ้า
ตีแล้วกระทิงแดงเพชรมาวางก็ผู้กองตะวันบอกว่าสั่งลุยกระทิงแดงจัดแซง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 
เข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัยเรียบร้อยค่ะเทพวชรวิทย์ปอนำโชคค่ะแม้ว่า คู่นี้ค่ะเฮือนแพเมืองฟ้าเทพชโลธรจากสปป.ลาวนะคะฝีพาย
ออกแล้ว
มาแล้วจ้า เป็นการพายชิงชนะเลิศเรือ30ฝีพายไม่เกิน30 คนล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรือนแพเรือนแพเมืองฟ้าร่องน้ำแดงวันนี้ทีมภาคเรือยาวมังกรกุมพีรับหน้าที่ภาคทีมบีภาคทีมบีเอาละไว้ร่องน้ำน้ำเงินสิงห์รณกิจเสียอ้นเสียอ้นเสียอ้นไล่บนไล่เบียดจะตามทันหรือไม่ทัน
ทันไม่ทันเอาแล้วเว้ยต่างคนต่างอัดกันมาด้วยกัน3เที่ยวก่อนจะเข้าในสู่การชิงชนะเลิศชิงถ้วยพระราชทานดูที่ว่าเฮือนแพเมืองฟ้าเฮือนแพเมืองฟ้าล่องน้ำแดงสูสีดูดีกันมาสิงห์รณกิจปีมาดูที่ว่าใครจะชนะใคร
ว่าแล้วระยะครึ่งสนามผ่านมาเอาละเว้ยเที่ยวแรกของการชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรือทั้งคู่ไล่เบียดไล่บี้ไล่ขยี้บัดแพ้เมืองฟ้าไล่ขยี้ดูดีนะเว้ย
ระยะสุดท้ายอธนากรเราต้องช่วยกันดูตามสายตาเรือนแพเมืองฟ้ายังไงเปรียบระหว่างเรือนแพเมืองฟ้าดูสิว่าสิงห์รณกิจรณกิจจะแซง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  ทันหรือไม่ทัน
เอาเข้า
แล้ว
โอ้
ช่วงเข้าเส้นชัยนี่
เลยค่ะ
เฮือนแพเมืองฟ้าก็ใช้ฝีพายสปป.ลาวเช่นเดียวกันค่ะ
สี่เที่ยวสุดท้ายมันจะจบหรือไม่จบจะจบหรือไม่จบมันจะมาร่องน้ำแดงเป็นการพายกับสายน้ำชิงชนะเลิศประเภทเรือไม่เกิน30ฝีพายชิงถ้วยพระราชทานของพระราชินีร่องน้ำแดงสิงห์รณกิจสิงห์รณกิจอภิกยทินโจดีสายโจดีสายเสียอ้นอรวยชนะไปแล้วหนึ่งเที่ยวเที่ยวนี้จะทำได้หรือไม่ได้เจอเหือนฟ้าเมืองแพ้เอาละเว้ย
แบบนี้ดูกันมันๆดูกันยาวๆระยะประมาณ400 เมตรในเมื่อร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงสิงห์รณกิจสิงห์รณกิจเอาละไว้เสียอ้นอีกแล้วเฮือนแพเมืองฟ้าจากสปป.ลาวจะไล่ตามทันหรือไม่ทัน
ไม่ทันทันไม่ทันเอาละเว้ยเหือนแพเมืองฟ้าเหือนแพเมืองฟ้ายังไม่ลดละความยำกดไปพายไล่เบียดสิงห์รณกิจสิงห์รณกิจจะหมดหรือไม่หมดหมดไม่หมดติดตามตอนต่อไป
เอาละครับระหว่างตีไม่มีวันตายกับช้อนน้ำชัยในเมื่อช้อนน้ำชัยก่อนไปพายไล่ตามไล่บี้ในนามเฮือนแพเมืองฟ้าดูสิว่าเรือดีสิงห์รณกิจเสียอ้นหนีเสียอ้นหนีเสียอ้นหนีเจมิลินว่าไงเจมิลินไล่บี้มาไล่บี้แล้วระยะนี้ไม่ไหวซะแล้วต้องปล่อยให้เสี
ยอ้นครับวันนี้เป็นวันของเสียอ้นกันหนีเจมินิเข้า
มีเสียงเชียร์สองฝั่งเป็นพลังใจ ทั้งเสียงดีใจทั้งเสียงที่ปลอบโยนเมื่อเราแพ้ไปเราไม่ยอม เสียงเชียร์นั้นสำคัญมันคอยประคอง เมื่อแพ้แพ้คนเราแขนขวาก็ไม่อ่อนจงสู้ไปต่อไปตามดังใจฝัน